ข้อ 20 เขาให้ an เท่ากับตัวนี้ แล้วให้เราหาค่าตัวนี้นะ ก็ก่อนอื่นเราจะมาจัดรูปตัวนี้ก่อน ก็จะเห็นว่าตัวส่วนเนี่ยเราดึง 4 เป็นตัวร่วมได้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วตัวที่เหลือเนี่ยใช้สูตรผลต่างกำลังสองก็จะแยกได้เป็นแบบนี้นะ แล้วเนื่องจากตัวส่วนมี 2 ตัวนี้คูณกัน เราจะสามารถใช้เทคนิคในเรื่อง telescopic แยกเป็น 1 ส่วนตัวนี้ลบ 1 ส่วนตัวนี้เป็นแบบนี้ได้นะ ก็จะเห็นว่าคอรนอก็คือ 2 ตัวนี้คูณกัน แล้วข้างบนก็เอาตัวนี้ขึ้นไปคูณ ลบด้วยตัวนี้ขึ้นไปคูณ ก็ 2n ลบ 2n จะตัดกันได้ แล้วก็ 1 ลบลบ 1 มันจะได้ 2 นะ ก็ต้องคูณ 1 ส่วน 2 เข้าไป เพื่อปรับค่าให้ได้เท่าเดิมนะ ก็ n กำลัง2ส่วน 4 ก็ย้ายมาเขียนไว้ข้างหน้านะ แล้วก็เอาตัวเลขมาคูณรวมกันเป็น 8 แล้วก็เอาตัวแปรคูณกระจายเข้าไปรวมกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็พอเราได้ an เราก็เอา a1 a2 a3 ตรงนี้ไปแทนในสูตรนี้นะ ก็ a1 ก็แทน n ในสูตรนี้ด้วย 1 แล้วคิดเลขตัวส่วนออกมา ก็จะเป็น 1 ส่วน 1 ลบด้วย 1 ส่วน 3 a1 ก็จะเป็นแบบนี้นะ a2 ก็แทน n ในสูตรนี้ด้วย 2 ก็คิดเลขออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็แทนแบบเนี้ยกับตัวที่เหลือ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าทุกตัวเนี่ยมี 1 ส่วน 8 คูณอยู่ข้างหน้า ก็ดึง 1 ส่วน 8 เป็นตัวร่วม ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วข้างในเนี่ยเราจะจับคู่ใหม่ โดยการเอาตัวที่ส่วนเท่ากันมาจับคู่กันนะ แล้วก็เอาตัวที่เป็นบวกไปไว้ข้างหน้า ตัวที่เป็นลบไปไว้ข้างหลัง ตัวส่วน 3 ก็จะจับคู่ได้เป็นแบบนี้นะ ตัวส่วน 5 ก็จะจับคู่ได้เป็นแบบนี้ ก็ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่าจะมีตัวแรกสุดกับตัวสุดท้ายที่จะไม่ได้จับคู่นะ ก็ถัดมาเราก็จะมาลบตัวที่ส่วนเท่ากัน ก็เอาตัวเศษมาลบกันได้เลย จะเห็นว่าตัวเศษลบกันเนี่ยมันจะเข้าสูตรผลต่างกำลังสองได้อีกนะ ก็ 2กำลังสองลบ 1กำลังสองก็จะเป็น2ลบ1คูณ2บวก1ตัวนี้ก็จะเป็น3ลบ2คูณ3บวก2ได้เป็นแบบนี้ ก็จะทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะ ก็ถัดมาคิดเลข 1กำลังสองส่วน 1 ก็จะได้เท่ากับ1นะ เราจะเห็นว่าตัวข้างในทุกตัวเนี่ย ตัวเศษที่เป็นตัวแรกเนี่ยมันจะลบกันแล้วได้ 1 เสมอนะ ส่วนตัวเศษข้างหลังเนี่ยเอามาบวกกัน มันจะตัดกับตัวส่วนข้างล่างได้เสมอ อย่างเช่นอันเนี้ยก็จะเป็น3ส่วน3ตัวนี้ก็จะเป็น5ส่วน5นะ เพราะฉะนั้นทุกตัวที่อยู่ข้างในตรงเนี้ยมันจะได้เป็น 1 ทุกตัวเลยนะ ก็เราก็ต้องนับว่ามี 1 บวกกันอยู่กี่ตัวนะ ก็จะเห็นว่าตอนแรกสุดเนี่ยเรามี n ตัว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีอยู่ n วงเล็บ แล้วเรามาจับคู่ใหม่ จะเห็นว่าจับคู่ใหม่ตรงนี้ก็จะจับได้ n ลบ1คู่ ถ้าเกิดรวมกับตัวข้างหน้าสุดไป ตรงนี้ก็จะมี 1 อยู่ n ตัวนะ 1 n ตัวบวกกันก็จะเท่ากับ n ก็จะได้ผลบวกตรงนี้เท่ากับเท่านี้นะ ก็ข้อนี้เขาถามค่าของตัวนี้ เราก็จะเอาผลบวกตรงนี้มาหารด้วย n ก็คือเอาตัวนี้มาหารด้วย n นะ ก็จะมี n เป็นตัวหารเพิ่มเข้าไปเป็นแบบนี้นะ ก็ดึง1ส่วน8ไปไว้ข้างหน้าลิมิต แล้วก็เอา1ส่วน n กระจายเข้าไปหาร 2 ตัวนี้ ตัวหน้า n ส่วน n ก็จะเป็น1นะ แล้วตัวหลัง n กำลัง2ก็จะตัดกับ n เหลือเป็น n กำลัง1แบบนี้นะ ก็หาลิมิตของลำดับนี้ ก็จะเห็นว่าตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ยมันเป็นกำลัง1เท่ากัน ถ้าเป็นแบบเนี้ยลิมิตของลำดับก็จะหาได้จากการเอาสัมประสิทธิ์ของตัวกำลังสูงสุดมาหารกันนะ ก็ถ้าไม่มีสัมประสิทธิ์คูณอยู่ ก็คือมี 1 คูณอยู่ เพราะฉะนั้นลิมิตตัวเนี้ยก็จะเท่ากับ1ส่วน2ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้1ส่วน16 เพราะฉะนั้นก็จะได้ a เท่ากับ 1 แล้วก็ b เท่ากับ 16 นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเท่ากับ1กำลัง2บวก16กำลัง2ก็คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้ 257 นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 4 นั่นเอง